เดี๋ยวพาไปดูที่พักที่อยุธยานะทุกคนนะ
มองบรรยากาศดีมากเลยที่พักติดริมน้ำ
อันนี้คือบอกตรงนั้นเราไม่ได้จองมาก่อนนะ
ใช่
ดูแต่ในรูปมา แล้วก็พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวมาดูห้องก่อนก็เลยก็เลยเดี๋ยวพาไปดูห้องกันนี่ห้องอยู่ตรงนี้เลย
เออ
ห้องนี้เลยเหรอพี่ อุ้ย
อุ้ยสามคนพอดีเลย
ห้องนี้เท่าไหร่นะพี่ เจ็ดร้อยอ๋อเพิ่มเด็กคนหนึ่งก็ไปสามเออ
ห้องนอนกับลุงลุงมีเอดีน่า
โมเม
<laughs>
มาดูนะคะห้องพักนี่ข้างในห้องพักนะคะ เป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็มีทีวีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
เฮ้ยเปิดแล้วไฟ
เปิดแล้ว
เฮ้ยเบิ้งห้องน้ำไหม
ห้องน้ำสะอาดนะคะ
นี่ครับโอ้นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ตรงโน้นอุ้ยชอบอ่ะ
อันนี้เป็นที่พักติดริมน้ำอยุธยานะคะทุกคน
ป่ะเดี๋ยวพาไปดูติดจริงไหมนี่เห็นไหม
นี่อุ้ยมุมนี้ลุงนั่งดูวิวแม่น้ำเลยอ่ะ
แล้วใสๆนี้คือมันเป็นกระจกนะทุกคนนะเดี๋ยวผมออกมาให้ดูนี่เห็นไหมเฮ้ย
ใช่
<laughs> อุ้ยห้องนี้ราคาไม่แพงนะห้องนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับใครว่าไม่แพงบ้างครับวิวแบบนี้เลยนะกดบวกหนึ่งมาหน่อย
เจ็ดร้อยบาทสำหรับสองคนนะคะถ้าสามคนก็เก้าร้อยบาทค่ะ
อ่า
อันนี้เราอยู่ที่ริมน้ำโฮมสเตย์อยุธยาค่ะ ที่พักติดริมน้ำอยุธยาค่ะ ทุกคนบรรยากาศดีนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอก
นี่
นี่
โอ้ผู้นี้นอนละ <laughs> อุ้ยดูอ๋อนี่เราเห็นวัดจากหน้าที่พักเลย
ใช่ ตรงนู้นวัดอะไรอะคะ วัดอุทัยสวรรค์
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 นี่นี่นี่ข้างหน้านี่ครับเป็นวัดอุทัยสวรรค์นะครับติดริมน้ำเลยครับอันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะอู้น้ำเยอะมากเลย
เห็นว่าบรรยากาศดีมากเลยที่พักติดริมน้ำ
อันนี้คือบอกตรงนั้นเราไม่ได้จองมาก่อนนะ
ใช่
ดูแต่ในรูปมาแล้วก็พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวมาดูห้องก่อนก็เลยก็เลยเดี๋ยวพาไปดูห้องกัน
เออ มาดูปุ๊บก็ชอบเลยก็เลยจองเลยทีนี้ก็เลยเข้าพักเลย
อ่า ใครว่าบรรยากาศแบบนี้นะครับราคาเจ็ดร้อยต่อคืนมันไม่แพงบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
ชั้นบนก็มีนะ
อ่า
อันนี้เราพักเป็นห้องครอบครัวชั้นล่าง
แต่ย้ำก่อนนะราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลานะ
อยุธยามีร้านอะไรเด็ดๆ คอมเมนต์แนะนำกันมาได้เลยค่ะทุกคน หรือว่ามีที่เที่ยวไหนสวยๆ
อืม
คาเฟ่ไหนสวยๆ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ
เป็นอยุธยาเธอแรกบ่
อยุธยาเธอแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวไปใส่ชุดไทยวะเอ้ย
คือเพิ่นอันเบามาตลอดเลยนะเพิ่นมาไทยเพิ่นอยากใส่ชุดไทย
<laughs> อ่าเดี๋ยววันนี้จัดให้เลยเอ
จัดให้เลย
อแต่งตัวงามๆเลยเป็นแม่
ได้นุ่งแหละ
ได้นุ่งแหละ
กาลเกต
บ้าให้เขาแต่งหน้าให้เพราะว่าหน้าเฮาแบบ
ว่ะเอ อ
ทาลิปฟินเวอร์แล้วบ่ได้แต่งหน้าซื่อๆ
นะ
หมอเออ
โอ้ยตัวนี้หน่อยนี่แต่ซื้อยังเกาะลิโอ
ขี้อ่อน เดียว
ซื้อริมน้ำซื้อน้ำตีซื้อน้ำ
โอ้โหนี่ครับแล้วดูบรรยากาศ
อุ้ยเข้ามามุมนี่ นั่งอ่านหนังสือเนาะลุงแล้วก็ดูวิว
นี่ทุกคนใครว่าบรรยากาศดีบ้างครับกดบวกหนึ่งมาหน่อยอันนี้ที่พักติดริมน้ำอยุธยานะครับคืนละเท่าไหร่พี่ดาว
คืนละเจ็ดร้อยบาทค่ะ
อา
ราคานี้สอง่คนนะคะ ถ้าสามคนก็เพิ่มอีกสองร้อยเป็นเก้าร้อยบาท ฟรีอาหารเช้าด้วยค่ะ
นี่ครับ เฮ้ยฟรีอาหารเช้าด้วย
ใช่
แล้วดูวิวซะก่อนติดริมน้ำเลยมีคนง่วงเหรอ
ฮะห้ามกินทุเรียน
เอาว่ะโอ้
เอา
ย
ก็เป็นอย่างเพราะว่าเขากินเป๊ปซี่
<laughs> ว่ะเออ
นี่ อันนี้จะเป็นเตียงเอดีน่า ส่วนอันนี้จะเป็นเตียงพี่ดาว พี่ลุงนอนนี่
<laughs> ทีมลูกสาวเหรอมาดิ
ถ้านอนตรงนี้
เออ
สาวกับสาวต้องนอนตรงนี้
เออ สาวๆต้องนอนน้ำกัน
สิบ่ให้เฮานอนน้ำผัวเฮาแน่บ่
เธอก็ได้นอนแล้ว
ว่าเป็นอย่างในห้องนอนนี่ในห้องนอนนี่
นอนดูวิวทุกคนเดี๋ยวให้ดู
เมื่อเช้านี้เธอเขาเห็นเธอเมืองโคตรก่อนแล้วเธอจึงนั่งไปนั่งกอดผัว
เออ
เธออย่าว่าเปลี่ยนเธอไม่ได้นอนกอดผัวเสียหายเฮาใด
เอา
เขาไม่ได้กอดเขาก่อนเขากอดเฮา
โอ้ไม่ได้กอด
เออ
โอ้พ่อตื่นมาห้าแม่
นอนดูวิวเลย
<laughs>
แม่
เอ้ยเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง พี่นอนเบิ่งวิวแล้วเห็นบอนี่
เฮ้ยทีวีเป็นสมาร์ททีวีด้วย มี Netflix ด้วยอันนี้น่าเฮ้ยเบิ้งเอียงก่อนอีจวน
อีจวน
เออ นี่มี Netflix พร้อมนี่ โอ้ นี่
เห็นวิวจากเตียงนอนเลย
ไปใส่ชุดไทยกัน
เย
เย้้
โอ้ยก็เป็นยังสี่ละลุง
<laughs> มากาติงหอดแขนเลย
อุ้ยลุง
คนมันงามแสดงมีคนเลี้ยงมัน นี่ครับเป็นอาหารเช้าฟรีนะเจ็ดร้อยมีอาหารเช้าเนี่ยก็จะมีครัวซองมีปาท่องโก๋อันนี้ขนมไทย นี่ข้าวจี้ด้วยนะ ปิ้งปะ ไปกินซื้อๆเลย
กินซื้อๆได้
ป่ะ มีกาแฟโอวัลตินให้ด้วยนี่
ต่อไปก็
เฮ้ยราคานี้ไม่แพงนะ เจ็ดร้อยมีอาหารเช้าเนี่ยยังกินแต่เช้าแท้เนาะ
โอ้ยหนาวสุด
<laughs>
เอาแต่อาหารนี่
บ่
มีข้าวต้มข้าวต้มอันนี้ไม่ได้ไม่ต้องปรุงเลยอร่อย แล้วก็มีครัวซอง แล้วก็มี กล้วยหอมขนมไทย
นี่อาหารเช้าฟรีนะ
อืม
แล้วก็นั่งกินดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยาตรงหน้าเราเลยข้าวต้มแซ่บป่ะดาว
แซ่บบ่ต้องปรุงเลยพยายามสิบ่หันหน้านะคะ เพราะว่าหน้าข่อยสดแห้ง
<laughs>
สดกว่าปลาในน้ำค่ะ จ่ายไปแล้ว
เท่าไหร่
เก้าร้อยบาทสามคนแต่ถ้าใครมาสองคนก็เจ็ดร้อยบาทฟรีอาหารเช้าด้วย
อ่า อ่า